สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P' WUT story ทางช่องนำเสนอแนวทางเลขเด็ดเลขดังหลายอาจารย์ หลายสำนักมานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ตามต่อครับ แนวทางรัฐบาล ชุดนี้มีเฮชุดสองตัว แปดห้า สามห้า แปดสี่ สองแปด งวดวันที่สิบหกเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มบารมีรวยทรัพย์ จัดเสนอ แนวทาง เพื่อให้ท่านผู้ชม ทุกท่าน ให้ไปเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม P' WUT story ขอให้ทุกท่านโชคดี มีโชคมีลาภรางวัลใหญ่ๆนะครับ งวดที่จะถึงนี้ ชุดงบน้อยลงไปแล้วครับ จะมีชุดนั้นจะมีหกเจ็ดเจ็ดหกครับ จะมีแปดห้าด้วย ชุดนี้แนวทางรัฐบาลชุดนี้มีเฮสองตัว แปดห้าสามห้าแปดสี่สองแปด งวดวันที่สิบหกเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ท่านใดสนใจที่จะเข้ากลุ่มนะครับ กลุ่มบารมีรวยทรัพย์ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าฟรี ทั้งกลุ่มมีแนวทาง ทุกรัฐครับ มีรัฐบาลไทย มีฮานอย มีลาว กดไปที่ เฟซบุ๊ก นะครับ กลุ่มบารมีรวยทรัพย์ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่วยกดติดตามให้หน่อยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่วุฒิ story จะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รับโชครางวัลใหญ่ๆนะครับ ขอให้ทุกท่านดูเป็นเพื่อความบันเทิงนะครับ ท่านใดที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่วุฒิ story ขอให้ท่านโชคมีลาภรางวัลใหญ่ๆนะ แนวทางรัฐบาลชุดนี้มีเฮชุดสองตัวเน้นๆนะครับ ทั้งบนล่าง แปดห้าสามห้า แปดสี่ แล้วก็สองแปด งวดวันที่ สิบหก เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยากได้เลขเด็ดเลขดังเลข ปังตามกระแสครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม พี่วุฒิ story นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี นำเสนอแบบบ้านๆนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ขอบคุณ ทุกอาจารย์ทุกสำนัก ที่แบ่งปัน นำเสนอแนวทางเลขเด็ดเลขดัง ชุดนี้มีเฮนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม P' WUT story ขอให้ทุกท่านโชคดี ก่อนหวยออกหนึ่งวันครับจะสรุปให้ ทั้งสองตัวและสามตัว ให้เหลือสองชุดสองหาง กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกดตามรอด้วยครับ วันที่สิบห้า จะลงชุดสรุป สามหางเน้นๆ ทั้งบนและล่างทั้งสองตัวและสามตัวครับ กดติดตามได้นะครับ กลุ่มบารมีรวยทรัพย์ พร้อมทั้ง ช่อง YouTube พี่วุฒิ story นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ งวดวันนี้งวดวันที่ วันที่สิบห้าจะลงให้ชุดสรุป สามหาง ทั้งสามตัวและสองตัวนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามรอได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ ติดตามต่อคลิปหน้านะครับ จะลงให้วันที่ สิบห้า นะครับ ชุดสรุปสามหาง ทั้งบนและล่าง ขอบคุณและสวัสดีนะครับ กดติดตามเยอะๆหน่อยนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ